สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนั่นเองนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่แม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุน จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากภาพรวมการงานกันก่อนนะคะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะขอดูภาพรวมการงานค่ะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ ทั้งชาวธนูที่ว่างงานต้องการหางานเนาะ ชาวธนูที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน และชาวธนูที่ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นนายตัวเองนะ มาดูกันค่ะว่าภาพรวมการงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ไพ่9เหรียญค่ะ ไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ภาพรวมการงานนะคะของคุณในเดือนนี้นะสำหรับใครที่ว่างงานและต้องการหางานเนาะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะ มีเกณฑ์ มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ เป็นงานที่คุณสามารถที่ จะก่อร่างสร้างตัวได้เลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นต้องตั้งใจนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับชาวธนูที่หางานอยู่นะคะสำหรับชาวธนูที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการนะคะ เอกชน รัฐวิสาหกิจนะคะ องค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ชาวธนู ในเดือนนี้นะคะ มองว่าสามารถที่จะ วางแผนงานทำงานได้อย่างลุล่วงเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ตามหน้าไพ่นะคะ แล้วก็ ถึงมีปัญหาอะไรก็ สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรที่มันร้ายแรงอะไรมากมายนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอบคอบสักนิดนึงในเดือนนี้นะคะ ส่วน เพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าเจ้านายเนี่ยตามหน้าไพ่นะคะก็มีการสื่อสารด้วยกันอย่างดีนะคะสามารถที่จะปรึกษาสื่อสารขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำนะคะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับชาวธนูที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะเป็นนายตัวเองเนาะไม่ว่าจะทำธุรกิจเล็กหรือใหญ่นะคะออฟไลน์หรือออนไลน์ในเดือนนี้ค่ะมองว่าตัวคุณน่าจะมีแผนอยู่ในใจเนาะที่อยากจะขยับขยายนะคะที่อยากจะริเริ่มนะคะโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะก็ขอให้คิดให้ดีคิดให้ดีในที่นี้หมายถึงว่าให้รอบคอบอย่าได้ใจร้อนนะคะศึกษาหาความรู้เยอะๆนะคะคิดดีๆคิดเยอะๆคิดทบทวนวางแผนนะคะก่อนที่จะตัดสินใจนะคะให้ดีด้วยนะคะ ส่วนลูกน้องบริวารเนี่ยตามหน้าไพ่ก็ถือว่า เชื่อฟังนะคะอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบดีด้วยพลังงานของไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะไม่ได้ดื้ออะไรนะคะใช้เหตุและผลในการควบคุมดูแลได้นะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพรวมการเงินของชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เป็นอย่างไรนะคะถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ไพ่ Hierophant นะคะ ไพ่ The Sun ค่ะ และเป็นไพ่8ถ้วยนะคะชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ภาพรวมการเงินนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 มองว่าไม่ได้มีหนึ่งเลยที่ดีนะคะก็คือไม่ได้มีหน้าไพ่ของการหมุนเงินไม่ได้มีหน้าไพ่ของการขาดแคลนนะคะแต่ก็มีหน้าไพ่ของการใช้เงินเช่นเดียวกันการใช้เงินการหมดเงินหนึ่งเลยนะคะจะหมดไปกับการทำบุญ2นะคะจะหมดไปกับการเดินทางนะคะ3จะหมดไปกับการซื้อของนะคะ ให้รางวัลตัวเอง <laughs> ตามใจตัวเองนะคะประมาณนี้นะคะก็ถือว่าต้องวางแผนให้ดีให้รอบคอบนะคะส่วนในส่วนของโชคลาภเนี่ยไพ่เดอะซันเข้ามาก็ดีนะคะมีโชคลาภความสำเร็จดีนะคะแต่ก็ไม่อยากให้หมกมุ่นมากมายนะคะถือว่าเป็นเดือนที่ชาวธนูเองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองประมาณนี้นะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือต้องรอบคอบในการใช้เงินแล้วก็มีการวางแผนในการใช้เงินด้วยเช่นเดียวกันนะคะกันไว้ดีกว่าแก้เนาะชาวธนูนะคะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมค่ะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะไพ่มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เดทค่ะ ไพ่The Fool นะคะ ไพ่5ดาบนะคะ และเป็นไพ่5ถ้วย ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมค่ะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ชาวธนูบางคน วนเวียนอยู่กับงานขาวดำเนาะ นะคะ หรือคนหรือรอบข้างมีแต่แบบการสูญเสียอะไรประมาณนี้เนาะ ตัวคุณอาจจะต้องบำบัดจิตใจของตัวคุณนะคะ หนึ่งเลยคือการทำสมาธินะคะ สองนะคะ การพาตัวเอง ให้ไปอยู่ใน สังคมที่ ร่าเริงสดใส อยู่กับเด็กๆก็ได้ อยู่กับสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ เพื่อที่จะลบ energy ลบๆออกไปนะคะ 2ค่ะ สุขภาพนะคะ ที่ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยเนาะ ก็คือถ้าหากว่าใครมีโรคประจำตัวนะคะ ก็อาจจะต้อง follow up กับคุณหมอเนาะ แล้วก็ความคิดความเครียดค่ะ ความวิตกกังวลต่างๆนะคะ ชาวธนูตรงนี้ต้องเคลียร์พลังงานลบให้เป็นนะคะ การสวดมนต์นะคะ การ เขาเรียกว่านวดนะคะ ทำอโรมานะคะ ทำสปานะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการออกกำลังกายก็เป็นการเคลียร์พลังงานลบในร่างกายได้ดีนะคะ ลองดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำค่ะ ในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ไพ่แนะนำการทำบุญเสริมดวงด้านใดบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เดินไพ่3ดาบนะคะ ไพ่ควีนถือดาบค่ะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่2เหรียญค่ะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในส่วนของคำแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูหนึ่งเลยนะคะทำบุญเกี่ยวกับโลงศพ การบริจาคโลงศพ บริจาคผ้าห่อศพนะคะทำบุญกับมูลนิธิกู้ภัยนะคะทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ ใครที่มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงบริจาคเลือดได้ ก็สามารถที่จะบริจาคได้เช่นเดียวกันนะคะ สองนะคะทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรคนะคะ3นะคะทำบุญเกี่ยวกับเด็ก นะคะ4เกี่ยวกับแสงสว่างค่ะนะคะ5นะคะทำบุญเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า ไม่ใช่ทำบุญเกี่ยวกับหรอก แต่ว่าเป็นการสวดมนต์นะคะ ชาวธนูที่เป็นชาวพุทธนะคะ ก็สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระนะคะทำสมาธิแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันก็จะสามารถเคลียร์พลังงานลบ แล้วก็เสริมบารมีให้กับตัวคุณเองด้วย เช่นเดียวกันนะคะ หรือใครที่มีกำลังทรัพย์นะคะ ก็อาจจะบริจาค สิ่งของเครื่องใช้เครื่องนุ่งห่มนะคะให้กับผู้ยากไร้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาวราศีธนูลัคนาธนูในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวค่ะสามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ